อ่ะไฟฟ้าข้อมีไฟฟ้าเคมีข้อนี้เป็นข้อที่ ต้องคิดนานพอสมควรเนาะมาดูครับเขาอิเล็กโทรไลซิสสารละลาย เค ไอ ซื้อใช้แกรไฟต์ไส้ดินสอเนาะแล้วก็มีฟีนอฟทาลีนอันนี้สังเกตความเป็นเบสนะถ้าเกิดเบสขึ้นมาเกิด OH ลบขึ้นมาไหมเขาบอกว่าเกิด OH ลบที่ขั้วลบอ่ะเรามาดูสมการที่เขาให้กัน ดูไปพร้อมๆ choice เลยนะครับ อันดับแรกนะครับสารตั้งต้นเราเป็นสารละลาย เค ไอ ก็จะมีอะไรบ้างมี K บวกมี I ลบแล้วก็มีน้ำสารตั้งต้นจะมีสามอย่างเราก็ทำการพิจารณาที่สารตั้งต้นก่อน นี่คือสารตั้งต้นฝั่งนี้ K ต้องวง K บวกนะครับเพราะ K เฉยๆไม่มีสารตั้งต้นเราเป็น K บวกกับ I ลบน้ำอยู่ตรงนี้น้ำอยู่ตรงนี้ จะพบว่าจะเกิดสมการสองกลุ่มคือกลุ่มที่สารตั้งต้นอยู่ฝั่งซ้ายเพื่อที่จะเกิดไปข้างหน้ากับสมการที่สารตั้งต้นอยู่ฝั่งขวาเพื่อที่จะเกิดย้อนกลับงั้นคู่นี้ก็ต้องแข่งกันละแข่งขันกันว่าใครเกิดดีกว่ากันเกิดไปข้างหน้าเครื่องหมายต้องกลับไหมครับไม่ต้อง ใครเครื่องหมายเยอะกว่าครับอันนี้ติดลบต้อง สองจุดเก้าหนึ่ง อันนี้ติดลบแค่ ศูนย์จุดแปดสาม แปลว่าอันนี้ชนะ อันนี้ไม่เกิดนะครับ อันมันไอ้เพื่อที่ย้อนกลับเนี่ยเครื่องหมายก็ต้องกลับอันนี้ก็กลายเป็นลบ หนึ่งจุดสองสาม อ่ะเขียนไปย้อนกลับเนี่ยลบ หนึ่งจุดสองสาม อันนี้ก็กลับกลับเป็นลบ ศูนย์จุดห้าสี่ เพื่อที่จะเกิดย้อนกลับย้อนกลับใครเกิดดีกว่าครับอันบนติดลบน้อยอันล่างติดลบเยอะงั้นอันเนี้ยเกิด อันนี้ต้องชนะ อันนี้ก็แพ้ไปงั้นปฏิกิริยารวมก็จะคือสมการ แรกเลยกับสมการที่สี่จะเกิดรวมกันนะงั้นสมการรวมมันต้องเป็นยังไงครับ I อันนี้ที่เกิดย้อนนะเขียนใหม่ สอง ไอ ลบสารตั้งต้นมีน้ำ กลายเป็นไอโอดีน กลายเป็นไฮโดรเจน บวก สอง โอ เอช ลบนี่อันนี้คือสมการรวมตรงไหมครับเนี่ย น้ำบวก I ลบ กลายเป็นออกซิเจน บวกไอโอดีนอันนี้ไม่ถูกเนาะข้อสองสมการรวมไม่ถูกเขาถามข้อใดไม่ถูกต้องก็ข้อที่สองอ่ะมาดูข้ออื่นๆกันขั้วแคโทดขั้วแคโทดก็คือขั้วที่เกิดการรับอิเล็กตรอนใช่ไหมครับก็ต้องตัวไหนอันนี้งานรับอิเล็กตรอนอันนี้เกิดที่ขั้วแคโทด จะเกิดฟองก๊าซชนิดหนึ่งก็คือไฮโดรเจนอ่าอันนี้ก็ยังได้ ขั้วแอโนดก็คืออันนี้เกิดย้อนกลับมาจ่ายอิเล็กตรอนนะเพราะแคโทดรับแอโนดต้องจ่ายแอโนดต่อกับขั้วบวกถูกนะครับเกิดสารสีน้ำเงินรอบๆขั้ว นี่สีน้ำเงินไหมครับ สีน้ำเงินเพราะว่าในระบบมีแป้งอยู่นะก็จะเกิดสีน้ำเงินเพราะว่าไอโอดีนทำ ปฏิกิริยา กับแป้งนั่นเอง แคโทดต่อกับขั้วลบก็ถูกปรากฏสีชมพูออกรอบๆขั้วอันเนี้ย ขั้วแคโทดคือขั้วลบนี่กันนี้ นี่ครับมี โอ เอช ก็จะเกิดสีชมพูออกรอบๆขั้วโจทย์ก็บอกอย่างนั้นนะครับข้อห้าเมื่อแช่สารละลายนี้เป็นนานๆ พี เอช สารละลายจะมากกว่าเจ็ดดูสมการรวมนะครับ เกิดไปเกิดไปเรื่อยๆก็จะเกิด โอ เอช มากขึ้นเรื่อยๆก็จะเป็นเบสมากขึ้นเรื่อยๆ พี เอช ก็จะมากกว่าเจ็ดก็ถูกงั้นข้อที่ไม่ถูกคือข้อสองเพียงข้อเดียวนะครับอ่ะ ถัดมาข้อที่ สามสิบเจ็ด เขาถามเรื่องเกี่ยวกับแก้ว ถามข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับ อ่ะ แก้วคริสตัลมีดัชนี K สูง เพราะมีการเติมออกไซด์ของ D บวกลงไป อันนี้อ่านเจอยังครับว่าไม่ถูกตรงไหน ออกไซด์ของตะกั่วนะครับ เป็น พี บี โอ นะครับ ถัดมา แก้วทนความร้อนก็คือโบโลซิลิเกตนั่นเอง เกิดจากการผสมอนุภาคของโบรอน อันนี้ก็ผิดอีกแล้วครับ ต้องเป็นผสมโบรอนออกไซด์ครับ โบรอนไตรออกไซด์ตัวนี้นะครับ เพื่อลดสัมประสิทธิ์ข้างหลังเนี่ยถูก มาดูข้อสามแก้วโซดาไลม์ก็คือแก้วทั่วๆไปที่เรากินน้ำนั่นน่ะนะ มีองค์ประกอบหลักเป็นแคลเซียมออกไซด์และโซเดียมออกไซด์นี้ก็ถูกนะครับ อ่ะ ติ๊กไว้ก่อน แก้วควอตซ์เป็นสารบริสุทธิ์มีจุดหลอมเหลวสูงยอมให้แสงอัลตราไวโอเลตทะลุผ่านได้ อันนี้ก็ถูกแก้วควอตซ์คือ เอส ไอ โอ สอง เป็นสารบริสุทธิ์เป็นโครงผลึกร่างตาข่ายจุดหลอมเหลวสูงให้ ยู วี ผ่านได้งั้นก็ต้องถูกมากกว่าหนึ่งข้องั้นตอบข้อห้าเลยครับ